พรุ่งนี้ Preliminary Miss Universe สองพันยี่สิบสาม แล้วนะ แต่ว่าถ้ายังไม่จบ Prelim ก็ฟันธงไม่ได้ แต่ก่อน Prelim ขอโฟกัส สาม คนนี้ก่อน คิดว่า สาม คนนี้มีโอกาสในการที่จะคว้ามง Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ในปีนี้ คนแรกนะ เม็กซิโก เม็กซิโก แน่นอนว่าประเทศเอลซัลวาดอร์เป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มลาติน คิดว่า top สามยังไงก็ควรต้องมีลาติน อยู่ใน top สาม แล้วลองประเมินดูว่าลาตินคนไหนที่มี performance สูงสุด ณ ตอนนี้เราให้เม็กซิโกสูงสุดด้วยหนึ่งเลยเทเลมุนโด เราก็ต้องยอมรับว่ามันมีผล ข้อที่สอง ความพร้อมของ เอ็น ดี ความพร้อมของตัวนางงาม ความสวยของตัวนางงาม อันนี้ก็ต้องให้จริงๆ แล้วบวกกับกระแสหลายๆอย่างนะ อืม ก็ แล้วเขาก็อายุยังไม่เยอะ เราคิดว่าเขายังสามารถต่อยอด อายุประมาณ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะ สามารถต่อยอดใน ในอุตสาหกรรมบันเทิงให้กับ เจ เค เอ็น แล้วก็ เอ็ม โอ ยู ได้ เอ้ย M เอ็ม ยู โอ Miss Universe Organization ได้ อืม ดังนั้นเราคิดว่าคนนี้น่ากลัวที่สุดในบรรดาลาติน ขอให้คนนี้เป็นที่หนึ่งในบรรดาลาตินที่เข้าประกวดทั้งหมด จริงๆในลาตินก็มีสวยๆเยอะนะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า สาวไฮโซอย่าง โดมินิกันรีพับลิก แต่ปีที่แล้วก็เข้า top สามละ แต่ว่าเรามองว่าเม็กซิโกดูละมุนกว่า แม้จะมีกระแสดราม่า แต่กระแสดราม่ามันสามารถเปลี่ยนเป็น engagement engagement ก็เปลี่ยนเป็นแหล่งเงินทุนได้ ดังนั้น เม็กซิโกน่าจับตาที่สุดในบรรดาลาติน น่าจะเป็นตัวแทนลาติน ในการเข้า top สามในปีนี้ เราเราเชื่อว่าอย่างนั้นนะ คือตัดออกไม่ได้เลย และจริงๆยังยังมีโดมินิกันนะ บราซิลก็สวยน่ารัก เป็นแบบ teen age แบบลาติน teen age คือแบบน่ารักสดใสมาก อืม ตัดออกไม่ได้เหมือนกัน หรือว่า หรือแม้กระทั่งเอลซัลวาดอร์ประเทศเจ้าภาพเองก็ไม่ได้ ไม่ได้ขี้เหร่ไม่ได้แบบเขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้แย่ ไม่ได้ดูแย่จนกว่าที่จะตัดออกตัดออกได้นะ ส่วนเวเนซุเอลาก็สวยงามตามท้องเรื่อง แต่เราให้ความสดให้ความ ให้ความสวยกับเม็กซิโก เป็นที่หนึ่งในลาตินก่อนณตอนนี้นะ ณตอนนี้ แล้วด้วยความอยากต่อยอดในเราก็ต้องยอมรับว่า ตลาดลาตินกับเรื่องของ Beauty Queen หรือหรือหรือนางงาม มันมีผลจริงๆ มันมีผลในการที่จะขายงานต่อ แล้วก็สามารถต่อยอดในเชิงธุรกิจได้ อะไรอย่างนี้ อืม ดังนั้น เม็กซิโกเป็น เป็นตัวท็อปของเราสำหรับสำหรับตัวแม่ละติน แล้วก็มีโอกาสโอกาสโอกาสคว้ามงที่ที่สี่ให้กับเม็กซิโกได้เนาะแม้ถึงแม้ว่าปีล่าสุดเพิ่งได้ไป สองพันยี่สิบ เนาะแต่ก็ไม่แน่นะอืมส่วนคนที่สอง เราประกวดนางงาม มันก็ต้องมีความว่า Beauty Queen ในบรรดาผู้เข้าประกวดทั้งหมด เราให้คำว่านิยามของ Beauty Queen คือแอนโทเนียโพซิลจากไทยแลนด์ อันเนี้ยไม่ได้แบบแต่แอนโทเนียโพซิลมีความเป็น queen มากที่สุด ถ้าสมมติว่าเลือกจากบริบทของความเป็น Beauty Queen เราให้แอนโทเนีย แล้วไม่ต้องมานั่งลุ้นว่าจะสวยไหม วันนี้จะสวยไหม พรุ่งนี้จะสวยไหม จะพร้อมทำงานหรือเปล่า แอนโทเนียวัย ยี่สิบถึงยี่สิบเจ็ด ปี พร้อมทำงานให้กับองค์กร Miss Universe พร้อมต่อยอดให้กับ เจ เค เอ็น แล้วกระแสแฟนนางงามไทย ก็ต้องบอกว่ามีผล แล้วก็มีคนตามเชียร์เยอะมาก ถ้าสมมุติว่าอยากต่อยอด การทำงานในประเทศไทยได้ แล้วก็อยากต่อยอดในเวทีระดับโลก แอนโทเนีย พร้อมปฏิบัติหน้าที่เลย คือมงผู้นี้สามารถปฏิบัติหน้าที่ได้เลย หนึ่งเลย แอนโทเนียพูดภาษาอังกฤษเป็น เป็น เป็นแบบเหมือนเจ้าของภาษา อืม ได้ภาษาดีมีชัยไปกว่าครึ่ง อืม แล้วเราว่า ณ ตอนเนี้ย เจ เค เอ็น แล้วก็ เอ็ม ยู โอ ไม่ ไม่กล้าเสี่ยงที่จะตัดทวีปไหนออก ดังนั้นมันต้องมีเอเชียเข้าไปในท็อปสาม แล้วยัง แล้วเรา เรายังมองไม่เห็นใครที่จะเป็นตัวแทนเอเชียได้ดีมากกว่าไทยแลนด์ อันเนี้ยจะหาว่า bias ก็ได้ แต่ถ้าถามว่านอกจากเอ เอเชียแล้วมี มี มีไทยแลนด์เรามีใคร เราชอบฟิลิปปินส์นะ ฟิลิปปินส์ปีนี้มีความเก๋นะ ฟิลิปปินส์มีความเก๋ ลาวก็พอได้ สิงคโปร์ก็มีโปรเจกต์ที่ดี อืม พม่าก็สวย แต่เรายังให้ เรายังเชื่อว่า แอนโทเนีย โพซิลปีเนี้ยจะเข้าท็อปสามอย่างต่ำ แล้วไปวัดกันที่ตอบคำถาม อืม ถามว่า ณ ตอนเนี้ยมีลุ้นไหม เราเอาจริงๆ อาจจะเป็นด้วยประสบการณ์หรือว่าสิ่งที่เจอมา เรา เราไม่กล้าฟันธงว่า แอนโทเนียจะมง แต่เรา เราว่าด้วย performance ด้วยสิ่งที่เราเตรียมตัวไป แอนโทเนียไม่ควรหลุด top สามด้วยประการทั้งปวง ทั้งความสวยความพร้อม แล้วการ service แฟนคลับ ทั้ง ทั้ง ละติน ทั้งทั่วโลกและแฟนคลับไทย แอนโทเนียเอาอยู่หมัดในเรื่องนี้ ก็ต้องยอมรับว่าแอนโทเนียทำได้ดีสมควร ที่ จะเป็น top สามของปีนี้ ส่วนมงหรือเปล่า ขออนุญาตลุ้น Preliminary แล้วก็ดูที่หน้างานวันจริงอีกที ส่วนอีกสาวหนึ่งที่ตัดออกไปไม่ได้หนึ่ง คือฟรานซ์ ฟรานซ์เข้าใจได้ว่า หลายหลายหลายครั้งที่ เขาจะเอาโอลิมปิกมาเกี่ยวข้องกับนางงาม คือเหมือนกับว่า ส่วนมากแบบจะมีกระแสว่าเออถ้าปีหน้าใครเป็นเจ้าภาพโอลิมปิก แล้วถ้าได้นางงามจักรวาลเราจะจะช่วยโปรโมทช่วยมีงานขายในโอลิมปิก อันนี้เออมันก็ต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องจริง แล้วก็มัน มันก็เป็นเรื่อง เรื่องที่ยอมรับได้ว่า เออมันมันมันมีผลจริงๆ ถ้าสมมติว่า กอง เจ เค เอ็น อยากต่อยอด Miss Universe ใน เวทีโลกในโอลิมปิก ฟรานซ์ก็เป็นตัวเลือกที่ดี อันนั้นคือในส่วนของการ เชิงธุรกิจ แล้วมาดูที่ตัวนางงาม ตัวนางงามฟรานซ์เองคือสาวอายุ ยี่สิบห้า ปี เรียน ไปเรียนที่สเปน คำว่าเรียนที่สเปนแปลว่าได้ภาษาละติน นั่นก็แปลว่าเขา ก็น่าจะ สามารถ service กลุ่มแฟนคลับของละติน อเมริกาได้ แล้วก็ได้ใจของ เอ่อยุโรป แล้วก็ได้ความเป็น เจ้าภาพโอลิมปิก คือมันมีผลจริงๆ จะบอกว่ามันไม่มีผลก็ไม่ใช่ แต่มันมีผล แต่ถ้าตัวนางงามไม่นำพา มันก็ไม่มี น้ำหนักมากพอ แต่ตัวนางงามเขาคือดูสดใส ดูเต็มที่ทุกกิจกรรม การแต่งตัวดูแพง ดูมี classy ดูแบบ ดูมีรสนิยมในการแต่งตัวที่ดีตลอดเวลา ดังนั้นฟรานซ์ตัดออกไม่ได้จาก top สาม ดังนั้นก่อน Preliminary นะ เราขอ เลือกฟรานซ์เป็นตัวแทนยุโรปก่อน แต่ยุโรปก็ยังมีคนสวยนะ ไม่ว่าจะเป็นยูเครนรัสเซียอะไรอย่างเงี้ย ก็มีสาวไอร์แลนด์ที่เป็นสาว พี ซี ก็สวย United Kingdom ก็โอเค แต่เรายังให้น้ำหนักฟรานซ์เป็นที่หนึ่งของยุโรป อืม ก็ ท้ายที่สุดแล้วการดูนางงาม ในเวทีประกวด Miss Universe เราเชื่อว่าเป็นเวทีที่ตัดสินที่หน้างานจริงๆ อืม วัดกันที่หน้างาน มันจะมีบางบางปีที่คนดูงง เพราะว่า บางอย่างปี สองพันยี่สิบ งงที่ อ่า เม็กซิโกมง เออ คนคนอาจจะงง แต่แบบตัวเราก็งง แต่ถามว่าจะให้ใครใครเป็นผู้ชนะ ก็ตัดสินยากเหมือนกัน เพราะว่าเอาจริงๆคือปีนั้นไม่มีใครแบบขาดลอยอะ่ะ บราซิลก็แบบดูเบาบิว ผมอะไรก็ไม่รู้อะไรเงี้ย ก็เลยแบบอาจจะงงๆว่าแบบใครควรมง อืม ดังนั้นท้ายสุดมันต้องดู preliminary พรุ่งนี้วันที่ สิบหก เวลาไทยเนาะ แล้วก็วัน final ก็จะจะตัดสินทุกอย่าง คือการเก็บตัวสมัยนี้มันก็เร็วก็แบบเนาะ อีกไม่กี่วันพรุ่งนี้ prelim แล้วก็วันนี้วันที่สิบห้าเนาะ อีกสี่วันเราก็จะรู้แล้วว่าไทยแลนด์จะคว้ามงที่สามได้หรือเปล่า หรือเราจะต้องรออีกต่อไป แต่ท้ายที่สุดแล้ว สิ่งที่ตอบได้คือแอนโทเนียทำได้ดีที่สุดมาก ๆ ครับ